โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ Run2Paradise กับในห้างนะครับสวัสดีครับ
นะครับ สวัสดีครับ โป้งว่ามันเหมาะกับคนที่หารองเท้า super shoe คู่แรกอะแรกๆเลยเป็นหนึ่งรุ่นที่โป้งรอในปีที่แล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรนุ่ม
นุ่มนุ่มนุ่มครับ
เจลลี่
นี่ beginner ต้องตัวนี้เลยครับ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นรองเท้าใส่ง่ายรองเท้าเน้น support ครับ ชื่อ Surfer Max
อ๋อ โอเค โอเค
คนบอกว่า On นุ่ม On นุ่ม คือใส่รุ่นเนี้ย แล้วบอกว่า On นุ่มจริง ๆ ไม่ใช่ถ้านุ่มที่สุดของ On ในตอนนี้คือรุ่นนี้ครับ คือ On Cloud Surfer Max สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พามาทัวร์ร้าน วันนี้เขาจะมีการเปิดแบบว่าเขาเรียกอะไร district อะไรนะ
ใช่
Sport District เหรอ
Sport District ครับก็คือตอนแรกมีร้านโป้งร้านเดียวใช่ไหมแล้วก็คราวนี้เพื่อนๆที่ขายอุปกรณ์การวิ่งอ่ะมาเปิดเยอะมากตอนนี้มี
ก็คือ อ่า อ่า
Left Runner มี Banana Run มี Garmin แล้วก็วิ่งเนาะ
อ่า บอกก่อนตรงนี้เราอยู่ตรง
หลังห้าง Paradise Park ครับ
ก็คือใครมาวิ่งสวนหลวงร9ก็แวะมาช็อปตรงนี้ได้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
พี่ขอไฮไลท์5 item
5 item เหรอครับ
ของร้าน RUN2Paradise สาขา Original ถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
มีอะไรแบบ
ที่ร้าน
นิดแนะนำ
Run2Paradise อ่ะก็มี Nike Adidas On Norda Mount to Code New Balance จริงเยอะมาก
อืม
<laughs> ตอนนี้ใช่แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์ที่เป็นตัวขายดีเอาตัวขายดีของที่ร้านก่อนตอนนี้นะก็ EVO SL
อ่า USL
ใช่ EVO SL EVO SL นะขายดีอยู่แล้ว
มันเป็น มันเป็นอะไรนะ
เป็นรุ่นแบบ Daily Trainer ใส่ง่ายๆอ่ะนิยมมากที่ร้านก็ขายดีอะครับมันเป็นรองเท้ารุ่นขายดี
อืม
ของหลายๆที่
รองเท้า ทุกร้านมักจะมี
มักจะมีต้องมีเพราะมันเป็นรุ่นแบบ
ต้องมี
แทบจะเป็นเรือธงของเขาแล้วด้วยราคาอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือ Adizero Evo SL
Evo SL Evo SL
มีสีพิเศษไหมหรือว่ามี
โหจริงๆอ่ะมีนะแต่ว่าหมดไปแล้วครับหมดไปแล้ว
มันหมดไปแล้ว มันขายดีมากเนาะ
ขายดีมากขายดีมากมีเพื่อนก็เพิ่งถามเองแล้วก็จริงๆอันนี้ที่วัดเท้าครับคือคนไม่รู้รูปเท้าเนี้ยก็จะวัดเท้าโจทย์วิ่งประมาณกี่โลวิ่งยังไงอะไรแบบเนี้ยเราก็จะดูว่ารูปเท้าเป็นแบบไหนเพื่อให้มัน
ไอ้ นี่นี่แหละไอ้วัดเท้า
match กับรองเท้าที่มี
โอเค
ในร้าน
item ที่สองที่จะพาไปดูร้านใหญ่นะอันนี้คือร้านขยายปะขยายจากเดิมปะ
ครับ อันนี้ 2-3 ปีแล้วครับแต่ว่าเพิ่งปรับตรงนี้ใหม่ให้มันกว้างขึ้นครับ
อ๋อ
แล้วมี Onรุ่นนี้ก็ขายดีครับ
อ่า
Cloud 6 รุ่นยอดนิยม
คาวสิ อันนี้ไว้สำหรับทำอะไรอ่ะ
จริงๆเป็นรองเท้าเดินเป็นหลักครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากให้แนะนำจริงๆของ On ตอนนี้นะคือหลายคนยังไม่รู้ว่า On มี Super Trainer ด้วย Cloudboom Max
ตัวซ้อมที่เป็นโฟมตัวท็อป
เป็น ใช่เป็นโฟมตัวท็อปเป็น Helion HF เลยเป็นโฟมตัวเดียวกับที่ใช้ใน Boom Strike นี่ครับใช่แล้วก็มีแผ่นคาร์บอนซึ่งปกติแล้วเนี่ย 9,000 กว่าบาทราคาเวอร์มากก็เทียบกับแบรนด์อื่นนะสำหรับ Super Trainer แต่ตอนนี้พวกมีโปรโมชั่นอยู่
เออ
7xxx ประมาณเนี้ย
อ๋อ
มันก็เลย ขายดีขึ้นครับผม
ที่นี่จะมี On เยอะ
ถ้าเป็นสาย running นะคือ On ต้องเข้าใจก่อนว่าเขาแบ่ง cat ชัดเจนว่า lifestyle outdoor running
อืม
อะไรแบบนี้แฟชั่นอะไรแบบนี้ของที่ร้านก็จะได้ Running กับ Outdoor ครับ
โอเค
แล้วก็มีแบบไลฟ์สไตล์บ้างเล็กน้อย
ขออีกตัวหนึ่งที่แบบว่าไฮไลท์แบบว่าbeginner
นี่ beginner ต้องตัวนี้เลยครับ
daily
เป็นรองเท้าใส่ง่ายรองเท้าเน้น support ครับ ชื่อ Surfer Max
อ๋อโอเคโอเค
คนบอกว่า On นุ่ม On นุ่ม คือใส่รุ่นเนี้ย แล้วบอกว่า On นุ่มจริง ๆ ไม่ใช่ถ้านุ่มที่สุดของ On ในตอนนี้คือรุ่นนี้ครับคือ
อ่า
On Cloud Surfer Max
Cloud Surfer Max โอเค
ใช่นุ่มที่สุดเลย อันนี้นุ่มที่สุดของจริง คือเป็นรองเท้าที่เทียบง่ายๆ
เอา
ก็คือเป็นแบบรุ่น support แทบจะสูงสุดของ On ตอนนี้
ก็ประมาณ Nimbus
Nimbus Kayano 1080 เลเวลนั้นเลยครับ
Kayano โอเคก็ให้เข้าตัวนี้เนาะ
ใช่ให้เห็นภาพ ใช่ Surfer Max ครับ
โอเค นี่คือ item ที่สอง item ที่สามพาไปดูร้านด้วย
อันนี้โอ้โหไม่พูดถึงไม่ได้เลยอะแต่ว่าของเริ่มน้อย Norda ครับ Norda 001A ครับ
โอ้ย A
A แล้ว 001A แล้วเพราะว่ามันจะใช้โฟมใหม่ละ ใช่
ก็คืออัปเดตจาก
อัปเดตเป็นตัวอัปเดต
001 ปกติถูกป่ะ
ใช่เป็นตัวใช่ครับ
มันเป็นรองเท้ายอดนิยมราคาเท่าไหร่นะที่เนี้ย
9,950
9,950
ราคาเอาเรื่องอยู่
โอ้ย มันสวยมาก นี่ก็สวย
ใช่แต่
อันนี้ก็รุ่นเดียวกันถูกป่ะ
ใช่รุ่นเดียวกันครับ มันมีหลายสีอยู่
อันนี้ก็รุ่นเดียวกัน
ใช่แต่สีมันอาจจะไม่ครบแล้ว แล้วก็ตัวที่จริง ๆสำหรับสาย trail performance นะ แนะนำตัวนี้เลย 005
อืม
กว้างด้วยเบาด้วยนุ่มด้วยอะไรเงี้ย
นี่ฮะ Norda 005
เป็นรองเท้า trail ที่น้ำ USM 9 อ่ะ หนักไม่ถึง 250 กรัม
ซึ่งไม่มีอ่ะ
ไม่มี
น้อยน้อยมาก
น้อยมากน้อยมาก แล้วไม่สะท้านเท้า นอกจากนั้นมีรองเท้าแตะด้วย Norda เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ช่วงนี้ครับ นี่
คุณชายมาก
ใช่
อย่าถามราคานะ
เท่าไหร่ราคา
4,950
เฮ้ยไม่แพง
ราคาก็ไม่แพงครับ
ไม่แพงสำหรับไม่แพงสำหรับรองเท้า
เออ
ทั่วไปแต่ว่าสำหรับรองเท้าแตะเนี่ยถือว่า
ใช่ แต่รองเท้าแตะที่เป็นพื้น Vibram แบบนี้ป้องว่า
ไม่มี
ไม่มี ไม่มี
โอ้เขาจัดเต็มเนาะ
จัดเต็ม
จัดเต็ม
เรื่องเทคโนโลยีเรื่องความพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ย สุดๆครับ แล้วพื้นเป็น Vibram แบบไม่ธรรมดานะก็เป็นเหมือนแบบทรงแบบ แนวเดียวกับ Megagrip อะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะแต่เรียบ
ไม่แล้วเขาจะเอาไปเขาจะจัดเต็มอย่างนี้เพื่ออะไรอ่ะเพื่อ
ๆเอาจริงเวลารองเท้า
ให้
Recovery พวกเนี้ยยิ่งใส่ในประเทศไทยบ้านเราเดินในกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นึกออกว่ามันจะลื่น อันเนี้ยโป้งใช้ส่วนตัวโป้งใช้อยู่แบบแรก ๆ เลยเป็นหนึ่งรุ่นที่โป้งรอในปีที่แล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรนุ่ม
นุ่มนุ่มนุ่มครับ
Recovery ดีมากเลยเนาะ4,000 กว่าเนาะโอเคโอเค
อ้าว
อ่ะ
แม่นดี
อ๋อแล้วก็พวกนี้ก็เป็น
ใช่ใช่ก็มี ASICS ครับ ASICS อันนี้ตัวท็อปที่เพิ่งเข้ามาก็เลย
อันนี้ก็ตัวล่าสุดที่เพิ่งเข้า
ใช่ Magic Speed 5 ก็เป็นหนึ่งในตัวขายดีครับ
อ่า
แต่ว่าคือด้วยความที่เขาสีเปิดตัว ASICS ชอบเป็นแบบนี้ คือชอบเอาสีแบบแปลกๆ มาเรียกแสงก่อนนะแล้วหลังจากนี้มันคงมีสีเรียบๆที่ใส่ง่ายขึ้น แต่ก็ขายดีไหมก็ขายดี
อ่า เราไม่นับอันนี้เป็น item ที่สามเนาะ
อืม
เราคู่แรกคือ EVO SL คู่ที่สองคือ Cloud On คู่ที่สามคือ
อ่า ใช่ ใช่แล้วก็
Norda
Norda Norda
item ที่สี่ครับ ในห้างหนักใจเพราะว่าของ rare ของดีหมดเลย
อ๋อมี Vomero
Vomero
ใช่จริงๆเรามี Vomero ทั้ง
Vomero
18 นะ
อันนี้18
18 แล้วเราก็มีพรีเมียมด้วยซึ่งพรีเมียมเนี่ยอาจจะโชว์ไม่ครบที่ร้านโทษทีแต่ให้ดู 18 ก่อนแต่
เดี๋ยวนะเอาโซมันเป็นแบบนี้ปกติถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันเอาไว้แบบว่าทุกพื้นผิวเลย all terrain ถูกไหม
ใช่ครับ จริงๆ 18 ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าก็ดีนะ แต่คนพูดถึงน้อยไปพูดถึง Vomero Plus มากกว่า
อ่า
ซึ่งข้อดีของ Vomero Plus ก็คือมันนุ่มแล้วมันก็ support ใช่ไหมแต่นุ่มบางคนก็จะรู้สึกยวบ ผมแนะนำให้ลอง Vomero 18 เทียบครับ
อ่า ซึ่งอย่างเอายกตัวอย่างมิยูก็ได้
ครับ
มิยูจะชอบ18มากกว่า plus
อืมป้องว่าคนที่แบบ
สายแข็ง
ใช่ใช่คนที่แบบขาแข็งแรงหน่อยรองเท้าที่
อ่า
แบบนุ่มไปเขาอาจจะไม่ชอบหรอก แต่ว่าก็ไม่แล้วแต่ทุกคน
โอเค อันนี้คือ item ที่4
ครับผม
item สุดท้ายที่ Run to Paradise อยากจะ
จริงๆมีหลายตัวนะแต่ว่า
แนะนำ
New Balance แล้วกัน คือไม่ได้มีสาย
นิว
performance เลย อาจจะลบหน่อย <laughs> นี่ SC
นี่คือของเพิ่งเข้าเหรอหรือไง
ใช่ของเพิ่งเข้า ช่วงนี้ต้นปีรองเท้าเปิดตัวใหม่เยอะ
อ๋อ
อันนี้ SC Elite ครับ
อ่า
ป้องว่ามันเหมาะกับคนที่หารองเท้า super shoe คู่แรกอะ่ะ เป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายมากๆนะ
อืม
คือเขามี 1080 V15 เพิ่งออกด้วย แต่แนะนำรุ่นนี้สักรุ่นหนึ่งสาย super shoe อะซึ่งป้องว่าราคาดีมากร้านป้องอะใน
อันนี้ราคาเท่าไหร่
คือจริงๆ ถ้าหน้าร้านมันจะลด 20%เนาะ
อ่า
แต่ว่าถ้าในแอปส้มหรืออะไรแบบเนี้ยลองไปกดดูครับ บางคนได้แบบ 5,000 อะไรเงี้ยเลยราคาดี เพราะฉะนั้นผมว่าคนที่หา super shoe เป็นแบรนด์ดีๆ หน่อยนะ แล้วก็ เรียกว่าใส่ง่ายอ่ะ
อืม
ผมว่าไม่แพ้ใครด้วยราคานี้ครับ
โอเคนี่คือ5 item เนาะ
5 item
ฝากไว้นิดนึงสำหรับคนที่คนไทยอาจจะแบบเฮ้ย New Balance มันมีรุ่นไหนที่แบบนอกจากไอตัวนี้มีแนะนำอีกไหม Rebel หรืออะไร
ใช่ใช่มี Rebel ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่มี Rebel อันนี้สีใหม่เลยครับ
Rebel
สีใหม่
อันนี้ก็คือเป็นสำหรับ
เป็นหนึ่งใน Daily Trainer ที่ไม่เคยตาย
ฮิตตลอดกาล
ฮิตตลอดกาลแล้วใบ้ไว้นิดนึงว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ย มันจะก่อนหน้านี้มันจะมี SC Trainer รุ่นนี้ใช่ไหมครับ
ไอตัว รองเท้าซ้อมที่ใส่เทคโนโลยีเข้ามาเยอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่บอกความลับสวรรค์ในปีนี้ครับ Rebel จะมีตัวหนึ่งที่ใส่แผ่นคาร์บอน แล้วรุ่นนี้จะถูกตัดออกครับ
ๆอ๋อโหตื่นเต้นอ่ะ
ใช่ใช่ อ่า
ซึ่งมันจะดีมากเลยนะ
เฮ้ยผมว่าน่าสนใจ
มันจะดีมากเลยนะ
คอนเซปต์น่าสนใจแล้วก็เป็นหนึ่งตัวที่
อ่า
ผมรอนะ
อ่าซึ่งมันเบา
ผมรอ Rebel ที่ใส่แผ่นคาร์บอนหรืออะไรเงี้ยเออ
มันเบาอืม
ครับ
โอเค ได้เดี๋ยวเราพาเดินดูร้านระหว่างนี้ขอบคุณ
ได้ครับ
ในห้างมากแล้วก็
ได้ครับขอบคุณครับ
ไปแข่งงานไหนจะได้เชียร์ แล้วที่จะมีต่อไป
เดี๋ยว ที่จะมีต่อไปเป็นแมนเชสเตอร์ครับ ปีนี้น่าจะแมนเชสเตอร์กับนิวยอร์กสองที่ครับ
เป็นมาราธอนใช่ไหมครับ
มาราธอนครับ
มี target ในใจไหมปกติเอ้ยเราทำ sub 3ได้อยู่แล้วถูกไหม
ได้ครับ ได้ครับ
ที่ล่าสุดคือที่ไหนนะ
PB ของบ้ง 257.28โตเกียวครับ
โตโตเกียว โตเกียวปีที่แล้ว
แล้ว ก็ qualify ไปบอสตันแต่บอสตันพัง
เรียบร้อยแล้ว
บอสตันพัง
อ่าบอส
3 ชั่วโมง 10มั้งหรือ3ชั่วโมง9อะไรประมาณนี้ครับจำไม่ได้ละแต่
อ่า โอเคเราก็เชียร์แมนเชสเตอร์กับนิวยอร์ก
ครับ ใช่ครับ
ทำไมไม่ไปลิเวอร์พูลอ่ะลิเวอร์พูลมันมีทีมที่เก่งนะฟุตบอล
โอ้ยคือไม่เกี่ยวกับทีมฟุตบอลคือบ้งไปดูมาแล้วแมนเชสเตอร์มันเป็นสนามที่เรียบที่สุดไง
แฟลต
ใช่แล้วก็พอดีบุ้งเชียร์อาร์เซนอลมันมีเตะช่วงนั้นพอดี
โอเค ทีมแชมป์นี่หว่าโอเคแค่นี้ครับขอบคุณครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับครับ
ทีมแชมป์